สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการทนายกองทัพธรรมนำมูลนิธิทนายกองทัพธรรม วันนี้เรามาโดยท่านประธานมูลนิธิทนายอนันตชัยไชยเดชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และรองประธานมูลนิธิดรประยุทธ์ประเทศเสนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และดิฉันนางสาวพัญชิตาไชยเดช เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเช่าพื้นที่ห้างแห่งหนึ่งย่านเอกมัยรามอินทราที่มีประเด็นอยู่ในโลกโซเชียลที่มีกลุ่มคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งมาเช่าพื้นที่ห้างจัดงานและโดนยกเลิกไป ทีนี้ มันจะไม่เป็นประเด็นเลยถ้าเกิดว่ามันไม่เกี่ยวกับในสิ่งที่ มูลนิธิทำอยู่ท่านประธานมีความเห็นว่ายังไงคะ
อ๋อครับ เรื่องนี้นี่นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ มันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะฮะ ก็คือประมาณต้นเดือนสิงหาคมเนี่ย ทางแก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะฮะได้มีการโพสต์ข้อความ ว่าในวันที่ 22 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนถึง 16 นาฬิกาเนี่ย จะมีการจัด ให้มีการ สอนธรรมะโดยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยเขาเรียกว่า เชื่อมจิต Onsite
เชื่อมจิต Onsite
นะฮะ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความ ก็บังเอิญว่า ข้อความดังกล่าวเนี่ย ก็มี ลูกเพจ เข้ามา ส่งข้อความนี้เข้ามาในเพจของ ทนายอนันต์ชัย ไชยเดชมูลที่ทนายกองทัพธรรม เราก็เลยเข้าไปดู เอ้า มีการจัด สัมมนาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม เชื่อมจิต Onsite ที่ห้าง CDC Ballroom ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะ
ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ปัญหาก็คือว่า เนื่องจากว่า แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย ในการสอนธรรมเนี่ย มันมีมติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 นะฮะ ซึ่งออกเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เนี่ยว่าการสอนธรรม ของกลุ่มแก๊งเนี้ย เป็นลัทธิ เพราะว่ามีการบิดเบือน พระไตรปิฎกและก็กล่าวตู่พุทธเจ้านะ ซึ่ง มหาเถรสมาคมก็มีมติออกมาแล้ว ว่าเป็นลัทธิแล้วบิดเบือนพระไตรปิฎก ประมาณวันที่ 4 สิงหาคม 2567 เนี่ย ผมก็ได้ ผมแล้วก็มูลที่ในนามมูลที่นะคือเพจทนายอนันต์ชัย ไชยเดช เพจบริษัทกฎหมายอนันต์ชัย ไชยเดชแล้วก็เพจมูลที่ทนาย กองทัพธรรม ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับ การจัดสัมมนาเชื่อมจิต Onsite ของ กลุ่มแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย แล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าห้างตอนนั้นยังไม่ได้เอ่ยชื่อห้างนะ
ไม่ได้เห็นชื่อห้าง
ไม่ชื่อห้าง
แต่ตอนนี้เราเอ่ยได้แล้ว
ห้างแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเอ่ยได้แล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้เอ่ยชื่อห้างกลัวเขาจะเสียหาย แล้วก็เลย ก็โพสต์โยนหินถามทางในขณะโยนหินถามทางว่าการที่ แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยมาเช่าสถานที่เพื่อจะสัมมนาเชื่อมจิต Onsite เนี่ยซึ่ง มหาเถรสมาคมเนี่ยมีมติออกมาแล้วเนี่ยว่าเป็นการ บิดเบือนพระไตรปิฎกกล่าวตู่พระพุทธเจ้าเนี่ย มัน เป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน แล้วเป็นการขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะและ
หรือไม่ ทีนี้เนี่ยเรา จะแยกประเด็นอย่างนี้ดีกว่าว่ามติที่424เนี่ยให้มหาหมีอธิบายแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นในมุมกฎหมายดีไหม
ใช่
เป็นแบบเป็นสองเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องการคืนเงินมัดจำวางเงินมัดจำอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องมติที่
อืม
424/2567 ว่าการจัดสัมมนาการจัดประชุมของกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย
อืม
เป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือไม่
ได้
ได้
ก็อย่างนี้ พอเราซึกอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ผมเนี่ยก็ปรึกษากับ
มหาหมี
มามีเพราะท่านเป็นปริญญาธรรม7ประโยค <laughs> ก็ปรึกษาแล้วก็โพสต์ข้อความไปนะพอโพสต์ข้อความไปเนี่ย เราก็อยากจะคุยถึงกรณีของมติมหาเถรสมาคมที่ 424/67 ในแง่ของมติดังกล่าวว่าเอ๊ะมีความเป็นมาได้ยังไง ทำไมเราจึง สนใจเรื่องนี้แล้วโพสต์เรื่องนี้นะฮะ ก็หลังจากที่เราโพสต์ข้อความไปเนี่ยเราก็เขียนเรื่องมติชัดเจนนะ ไอ้เรื่องมตินี่ต้องให้มหามีเป็นคนพูดเพราะว่าเขาจะมีความชำนาญมากกว่าเราเชิญเลยครับมหามีครับ
มหาหมีเขาอธิบาย
ครับ
ค่ะ
มติมหาเถรสมาคม วันที่ 20 พฤษภาปี 67 เนี่ยนะครับ มติ 424/67 เนี่ย สาระสำคัญจริงๆก็คือว่าหลังจากที่สำนักพุทธเนี่ย รายงานต่อมหาเถรสมาคมนะครับ ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มส.เนี่ยมีอำนาจในการที่จะส่งเรื่องให้สำนักพุทธเนี่ย <coughs> รายงานเรื่องต่างๆไปที่มหาเถรสมาคม
อืม
โดยมส.เนี่ยจะใช้อำนาจตามมาตรา 15 ตรี นะครับของพรบสงฆ์ปี 05 แก้ไขเพิ่มเติมปี 35 ก็คือว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการปกป้องพระธรรมวินัยของพุทธศาสนา เถรวาทเรานะครับตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้พอเรื่องเนี่ยไปตกอยู่ที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพุทธเขาก็รวบรวมข้อเท็จจริงทุกๆอย่างครับ แล้วก็พฤติการของกลุ่มดังกล่าวนะครับว่า มีกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนพระไตรปิฎกเนี่ยจริงหรือไม่ ก็ได้ข้อสรุปอยู่ 7 ข้อครับ 7 ข้อเนี่ยก็คือตามมติ 424/2567 เนี่ย โดยสรุปใจความก็คือว่าเรื่องที่ กล่าวว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยเรื่องที่กล่าวเนี่ยก็คือว่าพระนาคามีเนี่ยกลับชาติมาเกิด ซึ่งสำนักพุทธก็ยืนยันว่ากลับชาติมาเกิดไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นผู้ไม่กลับมา
อืม ครับ
เรื่องดอกไม้สีเหลืองนะครับ เรื่องเป็นลูกพระสักยมุนีพุทธเจ้า เรื่องที่เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิม เรื่องการเชื่อมจิตต่างๆ คือสำนักพุทธก็รายงานไปที่มหาเถรสมาคม จนกระทั่งนำไปสู่วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เนี่ย มหาเถรสมาคมพิจารณาแล้ว 7-8 ข้อที่ 7 ข้อที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินำถวายรายงานนั้นนะครับ ก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ปรากฏมีในพระไตรปิฎกนำไปสู่การพิจารณาแล้วก็ออกมติ 424/2567 โดยที่ประชุมมหาเถรสมาคม ทั้ง 20 รูป แล้วก็มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดราชบพิตรเป็นประธานนะครับ เป็นประธาน แล้วในมติดังกล่าวก็บอกว่า 7 ข้อนั้นนะครับ ไม่มีในพระไตรปิฎกและมีพระบัญชาในคำสั่งนั้นนะครับ ให้คณะสงฆ์กับสำนักพุทธเนี่ยดำเนินการ 3 ข้อ สาระสำคัญใน 3 ข้อนั้นก็คือว่าให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยครับเป็นผู้ช่วยเหลือคณะสงฆ์ไม่ว่าเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับชั้นในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ ให้ประชาชนเข้าใจหลักพระไตรปิฎกที่แท้จริง 2. ไม่ให้มีบุคคลใดๆมาอ้างพระไตรปิฎกแล้วบิดเบือน หรือหยิบยกพระไตรปิฎกมาแล้วบิดเบือนที่เป็นนามธรรม คือหลักวิชาการ หยิบหลักวิชาการมาแล้วบิดเบือนก็ไม่ได้ หยิบหลักวิชาการที่เป็นนามธรรมดังกล่าวนำไปสู่การ กำหนดวิธีการปฏิบัติ ซึ่งเขาเรียกว่าวิธีการก็ไม่ได้ ทุกอย่างคือการบิดเบือน เพราะฉะนั้นในท้ายของมติดังกล่าวจึงมอบหมายให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นนะครับ สามารถที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของฝ่ายบ้านเมือง อันนี้คือสาระสำคัญของมติ 424/2567 ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าคณะสงฆ์ไทยโดยมหาเถรสมาคมนั้นนะครับ เป็นองค์กรปกครองสูงสุดของประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับนี้ แก้ไขมา 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 ปี 35 ครั้งที่ 2 47 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ปี 2561 เพราะฉะนั้นมติดังกล่าวเป็นมติขององค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย จึงถือว่ามีสภาพบังคับได้ตามกฎหมาย และมติดังกล่าวผูกพันทุกหน่วยงานของรัฐ
อืม
ในการที่จะชี้และบ่งชี้ว่าสิ่งใดบิดหรือเบือน หรือสิ่งใดที่ขัดต่อหลักการของพระไตรปิฎกในพุทธเถรวาทเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกราบเรียนว่ามติของมหาเถรสมาคมฉบับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของคำสั่งที่คณะสงฆ์บอกว่าคุณทำผิดหรือไม่ครับผมอันนี้คือสาระสำคัญครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นมหาหมีเนี่ย การที่มหาเถรสมาคมเนี่ย มีมติออกมาแล้วปรากฏว่ากลุ่มแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยก็ยังจัดให้มีการ สัมมนา หรือปฏิบัติธรรม ที่เขาพูดนะว่าเป็น
ครับครับ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นวิธีการ
วิธีการนะ
เป็นวิธีการ
ครับ
ไม่ใช่เป็นการแสดงธรรม
ครับ
ไอ้เนี้ย มหาหมีจะว่ายังไง
ในมติดังกล่าวอย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อกี้ว่าตอนท้าย3ข้อนั้นนะครับ ก็คือการบิดเบือนเนี่ยบิดเบือนพระไตรปิฎกเนี่ยมีอยู่2อย่าง 1บิดเบือนสิ่งที่เป็นวิชาการ
อืม
ก็คือนามธรรม
อืม
พูดในสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ดังกรณีดังกล่าวคือการบิดเบือนสิ่งที่เป็นนามธรรมคือวิชาการ 2การบิดเบือนนั้นนะครับนำวิธีการนำนามธรรมดังกล่าวที่เป็นวิชาการนั้นนะไปปฏิบัติ หรือไปดัดแปลงวิธีการในการปฏิบัติ เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้ว
อืม
นำสิ่งที่เป็นวิชาการมาปฏิบัติ เขาเรียกว่าบิดเบือนทั้งหมดนี่ตามมติมหาเถรสมาคมนะครับ
อืม ครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับปัญหาอยู่ที่ว่าตัวเขาเองเนี่ย มักจะพูดเสมอ
ครับ
โดยเฉพาะทนายท่านหนึ่งนะฮะก็บอกว่ามันคนจะไปปฏิบัติธรรมอ่ะจะไปขัดตรงไหน
ครับ
ปัญหานี่คือว่าการเชื่อมจิต เนี่ยนะฮะ มันเป็นวิธีการที่เขาบอกก็คือว่า เอามือไปแตะหน้าผาก
ครับผม
แล้วก็นั่งสมาธิกัน สิ่งที่เขาพยายามโปรโมทหรือว่า บอกกับพุทธศาสนิกชนที่หลงผิด
ครับ
ว่าการเชื่อมจิตของเขาด้วยก็โดยวิธีได้รับแสงสีทอง
ครับ
จากองค์พระสักยมุนี
ครับ
ส่องมายังตัวของเด็ก8ขวบ
ครับ
แล้วก็ เด็ก8ขวบเนี่ยก็จะเอามือเนี่ยไปแตะที่หน้าผาก
ฮะ
แล้วแสงสีทองเนี่ยจากเทพสู่มนุษย์ ซึ่งไอ้วิธีการอย่างเงี้ย ในมติมหาเถรสมาคมเนี่ย 424/67 เนี่ยมีไหมมามี
ท่านระบุชัดว่าไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกครับไม่ปรากฏมีในพระไตรปิฎกครับแล้วเป็นการบิดเบือน
ไม่ปรากฏมี แต่ว่ามันปรากฏอยู่ในนี้แล้วว่ามันไม่มีในพระไตรปิฎก
ใช่ครับเขียนไว้ชัดฮะเขียนไว้ชัดแล้วทีนี้ในมติดังกล่าวนะครับ
โอเค โอเค
ในมติดังกล่าวเนี่ยสาระสำคัญจริงๆก็คือว่ากระบวนการที่มีการบัญญัติคำสอนใดๆลงในพระไตรปิฎกนั่นแหละครับคือหลักเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญของพระพุทธศาสนาเถรวาท เราจะไปพูดขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญยังไม่ได้เลยครับรัฐธรรมนูญของทางโลกนะครับ
ครับ
แต่เนี่ยคือรัฐธรรมนูญธรรมนูญการปกครองของพระพุทธศาสนาเราสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ขัดหรือแย้งก็ต้องเป็นการบิดเบือน
ครับ
และก็มีความผิดด้วยครับ
ชัดเจน
ครับผม
ชัดเจน
ชัดเจน
นั้นทีนี้ คนอาจจะงงว่าเอ้าแล้วมติที่ 424/2567 เนี่ยมันอยู่ในลำดับศัพท์กฎหมายขั้นไหนล่ะนักกฎหมายอาจจะงง
ครับ
ทีนี้ลำดับศัพท์กฎหมายมีอะไรบ้างมหาหมีอธิบายหน่อย
ครับ
คืออันนี้จะอธิบายก่อนว่า
อ่า
รัฐธรรมนูญใหญ่สุด
อืม
พระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงข้อบังคับข้อบัญญัติประกาศคำสั่ง
มติ
ครับ
มติคือมันอยู่ตรงไหน
การปกครองของคณะสงฆ์ไทยเนี่ยครับก็คือปกครองภายใต้หลักการปกครองของฝ่ายบ้านเมือง นั่นหมายถึงว่าการดำเนินการใดๆของคณะสงฆ์จะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็นที่มาของการบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 67 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 วงเล็บ 1 เขาบอกว่ารัฐจะต้องทำนุบำรุงปกป้องพุทธศาสนาและศาสนาอื่นหมายถึงว่าทุกศาสนานะครับ
67 วรรคหนึ่ง67 วรรคหนึ่ง
67 วรรคหนึ่ง
วรรคสองเนี่ยก็คือพุทธศาสนาที่ประชาชนชาวไทยนับถือมาช้านาน
อืม
ก็คือพุทธศาสนาเถรวาท
ใช่
รัฐจะต้องมีมาตรการและกลไกในการปกป้องบ่อนทำลายใช้คำว่าบ่อนทำลายนะครับและสนับสนุนให้ประชาชนป้องกันในเรื่องนี้ด้วยร่วมกับรัฐนะครับนั่นคือรัฐธรรมนูญนำไปสู่การปกตินะครับจะต้องมีพระราชบัญญัติที่เรียกว่าพรป
ค่ะ
พรปคือกฎหมายลูกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องการปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแต่ไปปรากฏในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่ง
อื ม
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับปัจจุบันเนี่ยครับตราขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2505 มีการแก้ไขปี 35 ปี 47 นะครับปี 51 แล้วก็ปี 61 จนปัจจุบัน
ครับ
ในมาตราที่เป็นสาระสำคัญในการปกป้องพระธรรมวินัยก็คือมาตรา 15 ตรี วงเล็บ 4 เนื่องจากระบุชัดว่ามหาเถรสมาคมมีอำนาจหน้าที่ในการปกป้องพระธรรมวินัยรักษาพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา keyword สำคัญคือธรรมวินัย ธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าภายหลังพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยธรรมก็ดีวินัยที่เราแสดงและบัญญัติไว้จักเป็นศาสดาแทนเรานั่นหมายถึงว่า อำนาจในการปกป้ององค์พระศาสดาเสมือนองค์พระศาสดาคือพระธรรมวินัยนี้เนี่ยก็คือมหาเถรสมาคม แล้วธรรมก็ดีวินัยก็ดีถ้าหายไปพุทธศาสนาหายไปด้วย การกำหนดว่าศาสนาพุทธเถรวาทจะอยู่ได้นานหรือไม่เนี่ยให้ดูที่วินัยของพระ นอกจากธรรมแล้วดูที่วินัย ถ้าไม่มีวินัยคือกฎหมายพระศาสนาจะสั้นลงไปเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าถ้าพระภิกษุสามเณรเนี่ยไม่อยู่ภายใต้พระวินัยบัญญัติศาสนาจะยิ่งเสื่อมสูญไป ไม่ต้องกล่าวถึงธรรม เพราะฉะนั้นอำนาจดังกล่าวเป็นอำนาจของมหาเถรสมาคม และในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับเดียวกันเนี่ยครับในมาตรา 19 ในมาตรา 17 18 19 ก็ระบุชัดว่า มหาเถรสมาคมมีอำนาจหน้าที่ในการออกกฎหมายภายใน ก็คือมีกฎมหาเถรสมาคม มติมหาเถรสมาคม
อืม
ระเบียบมหาเถรสมาคม ประกาศมหาเถรสมาคม พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช 5 อย่างนี้ครับ โดยชอบด้วย 2 อย่าง 1 คือโดยชอบด้วยหลักพระธรรมวินัย เนื่องจากพระต้องอยู่ภายใต้พระธรรมวินัย 2 โดยชอบด้วยกฎหมายบ้านเมืองคือรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎมหาเถรสมาคมมติระเบียบประกาศพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชก็คือกฎหมายลูกของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
อืม
และกฎมหาเถรสมาคมก็ดีมติมหาเถรสมาคมก็ดี ไม่ใช่ตัวกฎหมาย แต่เป็นคำสั่งขององค์กรที่มีอำนาจในการตรากฎหมาย
อืม
ดังนั้นมติดังกล่าวจึงมีสภาพบังคับทุกหน่วยงานของรัฐ
อืม
ครับผมนี่คือที่มา
ถือเป็นการขัดรัฐธรรมนูญไหมคะถ้าฝ่าฝืน
ถ้าฝ่าฝืนก็คืออย่างนี้เราต้องตั้งต้นตรงนี้ก่อนว่า ในการออกมติดังกล่าว เนื่องจากว่ามหาเถรสมาคมใช้อำนาจตามพรบสงฆ์มาตรา 15 ตรี ใช้อำนาจตามมาตรา 67 วรรค 2 ในการออกกฎ มติมหาเถรสมาคมฉบับนี้ เพื่อที่จะปกป้องมาตรา 67 วรรค 2 บ่อนทำลายพุทธเถรวาทการดำเนินการและกระทำการใด
อืม
ๆ ที่ขัดหรือแย้งกับสิ่งที่ท่านออกมา นั่นหมายถึงว่าก็ต้องขัดหลักรัฐธรรมนูญ
ขัด อ๋อ
เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐในการปกป้องพุทธศาสนา หลักใหญ่ใจความก็คือ 1 ชาติ 2 ศาสนา 3 พระมหากษัตริย์ กฎหมายรัฐธรรมนูญตราไว้เพื่อคุ้มครอง 3 สถาบันหลักของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญมาตรา 67 วรรค 2 เนี่ยตราขึ้นมาพรบสงฆ์ตราขึ้นมา เพื่อที่จะปกป้องนโยบายของรัฐในสถาบันศาสนาครับผม
ครับอืม
ครับ
ชัดเจน
ชัดเจนอันนี้นี่ข้อกฎหมายเอามาข้อเท็จจริงกับข้อจริง
<laughs> ข้อกฎหมายชัดเจนข้อเท็จจริงข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงก็มีอยู่ว่า หลังจากที่ มหาเถรสมาคมมีมติออกมา ครั้งที่ มติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 20 พฤษภาคม ปี 2567 แล้วเนี่ย อย่างที่ท่านมหาหมีได้ อธิบายแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย แทนที่จะหยุด แต่ปรากฏว่ายังฝ่าฝืน
ยังฝ่าฝืนไปจัดงาน
ก็ใช้วิธีการเชื่อมจิตของเขาเนี่ยก็คือการได้รับแสงสีทองจากองค์พระสักยมุนีผ่านในร่างของเด็ก เสร็จแล้วเนี่ยก็สู่ คนก็คือเทพสู่มนุษย์เนี่ย พอตรงเนี้ยมันเป็นการขัดต่อมติเนี่ย เราในฐานะมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยเห็นว่าการไปเช่าพื้นที่ห้าง CDC Ballroom เนี่ย มันเป็นการขัดมติของมหาสมาคม เราก็เลยมีหนังสือนะครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะฮะมีหนังสือไปถึง กรรมการบริษัท KES จำกัดหรือห้าง CDC Ballroom นะเรามีหนังสือไปถึงเขา ว่า เราก็บอกว่าเนี่ยเราได้ทราบข่าว จาก
เพจ
เพจ
Facebook
Facebook ของไอ้กลุ่มลัทธิเนี่ยนะฮะ บอกว่า จะมีการจัดให้มีการ สัมมนาวิปัสสนากรรมฐานเชื่อมต่อยอดขจัดเคลียร์ วิทยากรรับเชิญ โดยอาจารย์น้องไนท์อันนี้อ่านได้นะเป็นของเขาไม่เป็นไรอาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวาจุติจัดโดยสายธรรมแห่งองค์พุทธสถานที่ CDC เลียบทางด่วนรามอินทรา ในวันที่ 22 กันยายน 2507 เวลา 8 ถึง 16 นาฬิกา เนี่ยพอข้อความนี้ออกมาเนี่ยเขาเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ก็ไม่ได้ปกปิดนี่แล้วก็เห็นไม่ใครไม่เห็น เราก็เลยมีหนังสือไปถึงห้างบอกว่าขอให้มีการพิจารณาทบทวน การให้เช่าห้างดังกล่าว นะว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการขัดต่อมติมหาเถรสมาคม ฉบับ 424/2567 นะเสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นการ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วย ปรากฏว่า ทางห้างเนี่ย ก็ได้นำข้อท้วงติงของเราเนี่ยนะฮะไปพิจารณาครับ ไปพิจารณา แล้วก็มีการประชุมกันทราบว่ามีการประชุมกันด้วยประชุมกัน
ประชุมแล้วก็มีการส่งจดหมายว่าจะคืนเงินมัดจำด้วย
พอประชุมกันเสร็จเนี่ยก็ ในวันที่8วันที่8สิงหาคม2567ก็ได้มีการมีหนังสือไปยกเลิก กับ คนที่จองนะแล้วก็คืนเงินให้ด้วยเงินที่คืนเนี่ยประมาณ 100,000 บาท เงินมัดจำ 100,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเรียนทาง แก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะครับว่า เหตุที่มีการยกเลิกเนี่ยเนื่องจากมูลที่เรานี่แหละเนื่องจากผมนี่แหละมีหนังสือท้วงติงเข้าไป นะแล้วก็ได้เอามติมหาเถรสมาคมไปบอกเขา
ครับ
นะเสร็จแล้วก็บอกว่ามันมีอยู่ใน Google มากมายเลย แล้วแจ้งเขาด้วยว่าตอนนี้มีการดำเนินคดีอาญาที่ กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ในหลายข้อหาทั้งพรบคอมพิวเตอร์พรบคุ้มครองเด็ก ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นะครับ แล้วก็ ข้อหาอื่นอีกนะฮะพอเขาเห็นปั๊บนะฮะ
เขาก็เลยส่งจดหมายยกเลิก
เขาก็เลยพิจารณาแล้วก็เลยยกเลิกเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปถามเขานะ ว่าผมรู้ได้ยังไงผมรู้เพราะผมไปตามเรื่อง ผมยื่นไปตั้งแต่วันที่7สิงหา ก็เลยไปตามเรื่องแล้วก็เพิ่งมาโพสต์เมื่อวันซืนเพราะมาตามเรื่องอีก7วัน วันที่20 22 20 20กว่าก็ไปตามเขาบอกว่ายกเลิกไปแล้วครับ รู้ได้อย่างนี้ครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเพราะผมไปตามเรื่องถึงทราบ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เพราะผมก็ได้คุยกับเขาอีกนะปรากฏว่าพอเขายกเลิกปั๊บเนี่ย โดยหลักก็คือว่าเมื่อมีการวางมัดจำ
ด้วยหรอ
ก็ต้องคืนมัดจำ
จำ
ใช่ไหมหรือถ้าหากเสียหายก็ต้องปรับ ก็ดำเนินคดีทางศาล
แล้วทีนี้การคืนเงินมัดจำหรือการผิดมันถือเป็นสัญญาไหมมัดจำถือเป็นสัญญาไหม
มันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา377เขาวางหลักเอาไว้ว่า
กฎหมาย
เมื่อเข้าทำสัญญาถ้าได้ให้สิ่งใดไว้เป็นมัดจำให้ถือว่าการที่ให้มัดจำนั้นย่อมเป็นพยานหลักฐานว่าสัญญานั้นได้ทำกันขึ้นแล้ว ก็ถือว่ามัดจำเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา
สัญญา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าทางแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยคนที่จองเนี่ยเห็นว่าห้าง CDC Ballroom นี่นะครับ
ผิดสัญญาผิดสัญญา
ผิดสัญญา คุณก็ต้องไปฟ้องร้อง อันนี้ไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกนะตามหลักกฎหมาย แต่ไม่ใช่ว่าไปข่มขู่เขา ตอนนี้ทราบนะครับทราบมาว่า ทางไอ้รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ทางที่ทางห้าง
ไม่รู้ไม่รู้
CDC บอกว่า ทางนี้เขาไม่ยอม ทางแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยไม่ยอม แล้วก็เห็นว่าจะมีวันที่22 สิงหาคม 2567 เนี่ยจะมีการนำญาติธรรมของเขาเนี่ยมาที่ห้างจริงเท็จหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่ได้รับการบอกเล่ามาอย่างนั้น ซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าการทำอย่างนี้ มันอาจจะเป็นความผิดทางอาญาถามก่อความเดือดร้อนรำคาญ ได้ในความผิดระหุโทษนะฮะ ซึ่งทางเราเนี่ยก็เลยแนะนำเข้าไปนะฮะว่า ก็ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ให้ไปแจ้งความที่
สน
สน.โชคชัย และเอากำลังตำรวจมา แล้วเพราะว่าเราบอกแล้ว ว่าเรายกเลิกแล้วเพราะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในพื้นที่ถ้าเข้ามาเราแจ้งแล้วเขาไม่ออกก็มีความผิดฐานบุกรุกอีก
แล้วอย่างนี้คือในปกติอะห้างอะมันจะมีเหมือนเขาเรียกว่า community area ที่คนจะสามารถมาทำอะไรก็ได้แล้วถ้าเขาเข้ามาล่ะ
ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเราอาจจะเป็นการห้ามยากเพราะว่ามันปะปนเข้ามาใช่ไหมฮะแต่เมื่อเราเชิญให้ออกเขาไม่ออกนี่ก็เป็นบุกรุก
ใช่ อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ถ้าเราก็บอกเขาว่า ถ้าหากว่าเข้ามาแล้วมานั่งนี่นะฮะประการแรกเราก็ต้องบอกเขาว่าไอ้การที่คุณมานั่งเนี่ยขอให้คุณออกไป บุกรุกมี
บุกรุกมี
ให้ออกและไม่ออกนี่ถือเป็นบุกรุกถึงแม้จะเป็นพื้นที่สาธารณะก็จริงแต่เป็นพื้นที่ของห้าง
ครับ
สอง ถ้าคุณไม่ยังทำอย่างนี้อีกก็ถือก่อความรำคาญได้ก็ดำเนินคดีได้เลย
ก็คือเอาตำรวจมาจับได้เลย
ใช่ ก็ผมก็เลยแนะนำว่าให้เอาสน.
สอนอ
โชคชัย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ กลุ่มแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย เดี๋ยวถ้าหากว่าท่านมาจริงนะเดี๋ยวเราจะ คิดว่าทางห้างเนี่ยน่าจะ แจ้งไปที่สน.โชคชัยแล้ว
เขามีวิธีการของเขาอยู่แล้ว
แล้วเรียบร้อยแล้วก็เราจะแจ้งนักข่าวด้วย นะให้มาทำข่าวเพราะว่าเมื่อเขายกเลิก วางมัดจำไปแล้วถ้าคุณเห็นว่าห้างไม่ถูกต้องคุณก็ไป
ฟ้องร้องเอา
แต่ว่าผมก็อยากจะบอกนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ย ห้างเนี่ยอ้างได้นะมามีอ้างได้อ้างได้ยังไงรู้ไหมครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
เนื่องจากว่ามันมีมติ 424/2567 คนที่รับจองเนี่ย ที่เป็นเด็กรับจองเนี่ย ถ้าเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกนายหน้า น้องเขาไม่รู้
เป็นเหมือนเซลล์
<laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นเซลล์น้องเขาไม่รู้
เซลล์เป็นเซลล์
ครับ
พอน้องเขาไม่รู้เขาก็รับจองแต่พอรับจองเสร็จเนี่ยผู้บริหารก็เลยเพิ่งมาเจอตอนหลังเอ้า พอเราลงเพจไปลงอะไรไปเนี่ยคนก็คอมเมนต์เข้ามาในเพจของ CDC
ครับ
ก็เลยเป็นปัญหาเขาก็เลยยกเลิกสัญญาอันนี้เขาเรียกว่าสำคัญผิดในสาระสำคัญ แล้วก็เราก็เลยแนะนำทางห้างไปบอกว่าคุณเอาข้อต่อสู้นี้ไปเลยไม่มีปัญหาหรอกตอนนี้ห้างก็ โอเคแล้วครับก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ต้องขอบคุณห้าง CDC Ballroom เรียบทางด่วนรามอินทรานะครับที่ยกเลิกสัญญาท่านทำถูกแล้วครับเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ยกเลิกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมครับ จะมีม็อบอีกชุดหนึ่ง มาประท้วง
จริงๆน่าสงสารห้างเหมือนกันนะเพราะว่าขยับอีกอันหนึ่งก็โดนฟ้องอีกอันหนึ่งก็โดนม็อบ
ใช่ ใช่
ขัดมติที่ 424/2567 อีก
ใช่แล้วเขาจะอาจจะถูกดำเนินคดีด้วยก็ได้เพราะว่ามันมีพรบคุ้มครองเด็กอยู่
ครับ
นะครับฉ้อโกงประชาชนด้วย นะถ้าเกิดมีการเลี่ยอะไรอันนี้อาจจะมีการแจ้งและมีคนอัดเทป แล้วก็เวลาเผยแผ่เข้าไปอาจจะเป็นพรบคอมในฐานะผู้สนับสนุนมันก็จะไปกันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ก็ เป็นที่สนใจของประชาชนก็เลย อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านทราบนะว่า เหตุที่มีการเลิกเนี่ยเกิดจากมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
แต่ว่ามัน
ที่มีหนังสือไป
มีที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น
ใช่มันใช่มีแล้วสองเกิดจาก พอเลิกไปแล้วนี่นะครับ สิ่งที่ ทำไปก็คือว่าทำเพื่อไม่ให้ขัดต่อมติของมหาเถรสมาคมขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ
มหาสมาคม
เพราะฉะนั้น ผมจึงรู้ไงเพราะผมตามเรื่องครับก็มีอยู่แค่นี้แหละครับได้ลงโพสต์เล็กๆไป
ครับ
เพราะว่าทางนู้นเขาก็วิตกกังวลเหมือนกันก็ไม่ต้องวิตกหรอกครับ นะฮะเรื่องนี้ก็จบวันนี้ก็
วันนี้ก็ พอสมควรแล้วถือว่าได้สาระความรู้
ลงไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของ
เกี่ยวกับเรื่องของ
การเช่าห้าง CDC ของ เชื่อมจิต Onsite <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งก็อยากจะบอกว่า
จิต
ได้ทราบข่าวว่ากำลังจะไปหาสถานที่ใหม่ นะครับสถานที่ใหม่ก็อยากจะเตือนนะ ถ้าหากว่ามูลที่รู้เนี่ยก็จะตามไปอีกนะครับ ตามไปอีก แล้วก็อยากจะเตือนสถานที่ใหม่ด้วยนะฮะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านอาจจะเป็นผู้สนับสนุน ลัทธิดังกล่าวซึ่ง ถือว่าผิดกฎหมาย
ความจริงแล้วเราไม่ได้อยากจะขัดเขาเรียกอะไรธุรกิจ
ครับ
การดำเนินธุรกิจของห้างของโรงแรมห้างร้านต่างๆแต่ว่า
ใช่ใช่
ทำแบบนี้มันถือเป็นการสนับสนุนและเป็นการกระทำที่มีความผิดเช่นกัน
ใช่นะครับก็วันนี้ก็
วันนี้
คงจะหมดเวลาครับ
พอสมควรแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ